โอเคครับ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 19 นะครับผมคลิปนี้นะครับพาคุณผู้ชมนะครับมาวิ่งงานเกษตรนะครับผมพาไปขนขี้นะฮะนี่เลยครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ครับพาเล่นเป็นรถเกษตรเนาะเป็นรถพ่วงนะครับ รถพ่วงข้อเกษตรดั้มสูงนะฮะแล้วก็จะมี6ล้อด้วยนะฮะตอนนี้ก็ยังตัดสินใจไม่ได้เลยนะครับว่าจะขับคันไหนนะระหว่าง6ล้อกับรถพ่วงนะฮะรถพ่วงก็เล่นบ่อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวขับเป็น6ล้อแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็พาคุณผู้ชมนะครับผมมาขนขี้ตรงบริเวณไร่5นะครับตรงบริเวณนี้นะครับผม โอเคไป เดี๋ยวเสี่ยปาล์มพาไปส่งที่ไหนก็ยังไม่แน่ใจเลยนะครับผม เดี๋ยวตามเสี่ยปาล์มไปแล้วกัน ขออนุญาตเอา6ล้อแล้วกันนะครับคลิปนี้ รถพ่วงแบบเล่นบ่อยแล้วเนาะ พา6ล้อไปวิ่งบ้างครับ เสี่ยปาล์มล่าสุดตบเอากระจกนาซา36ไปแล้วนะฮะ โอ้โหนักเลงจัดเลยอะ มาคลิปนี้เล่น6ล้อบ้างครับนานๆเล่นทีนะครับ6ล้อข้อเกษตรแบบนี้ มาครับ ส่วนเสี่ยปาล์มก็มากับฮีโน่500นะฮะ ตัวไหนนะปาล์มตัว 344ไหม
พ่วงที่มันอ๋อนักแสดงนะทุกคน
ตัว344ไหม
38ครับคันนี้
อ๋อ 38ใช่ไหม
ฟังจากเสียงแล้ว38
นี่ฟังจากเสียงละ38ของเราเป็นตัวไหนวะเนี่ย175หรือเปล่าวะเครื่องเนี่ย
115หรือเปล่า
ไม่ใช่เหรอ ไม่ค่อยแรงอะดิ รถเก่าแล้วเนาะรถเก่าเอามา modify ใหม่นะฮะ พอดีแบบผมเป็นคนดูแลรถดีไงสภาพก็เลยแบบยังกึบอยู่
เก่ากึก <laughs>
พี่พูดผิดหรือเปล่าไอ้ปาล์มเมื่อกี้
ถูกแล้ว
<laughs> เอา
ยังกิ๊กมันต้องยังกิ๊กหรือเปล่า
ไม่กึก ไม่กิ๊กพี่เดินไปพูดกึก
เออ
โอ้โห ตายตายตาย โทษทีครับผม รถดำไม่ค่อยมีแรงเลย นะครับ สงสัยแบบเครื่องเก่าแล้ว ต้องไปยกเครื่องใหม่ใส่เครื่องแบบ210อะไรเงี้ย เฮ้ยแต่ว่าแบบ เฮ้ยอะไรวะน่ะเบรกทำไมน่ะ เบรกทำไมครับคุณศักดิ์ชัย อ๋อทางไม่ดี โอ้ยตายแล้วทางไม่ดีหัวเด้งด้วยนะรถเราเนี่ย โอ้กันชนพี่ขูดไอ้ขี้โคลนไปละ เขาเรียกโรงงานอะไรนะ ปาล์ม
ฟาร์มหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ฟาร์มหมูหรือเปล่า
ฟาร์มอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่ามีขี้ให้เราขึ้นอ่ะเดี๋ยวเรามารับขี้ตรงนี้นะฮะจริงๆแล้วมันต้องแบบใช้ไอ้ไซโลตัวนี้ขึ้นหรือเปล่าวะ
เห็นมีฟางมีอะไรด้วย
นี่338เสียปาล์ม เป็นไง ยับเลยโอ้มาไงวะน่ะ มันไว้นี่ว่าอ๋อจอดด้านนอกว่าให้ขับเข้าไปด้านใน เดี๋ยวเราต่อคิวบ้างครับ โอ้สวยอยู่นะเนี่ย สวยงามสวยงาม เดี๋ยวเราขยับลงให้แล้วกัน
ท่านไหนจะเต็มวะ เยอะจัดเลย
ประมาณ3ตัก โอ้ไม่หมดว่ะปาล์มน่าจะ4ว่ะดูทรงละ
พอก่อนนะพอแล้วพอแล้ว
โอ้อะไรวะไม่ใส่ให้แบบเต็มๆเลย
ไปสามตักแล้วหน้ามันจมใช่ไหม
ไหนอันนี้คือฟาร์มอะไรวะเดี๋ยวดูดิ น่าจะเป็นฟาร์มวัวหรือเปล่า เราสามารถเสกวัวได้
ใช่น่าจะใช่แหละ เห็นมีฟางมีได้ด้วย
เสกวัวได้ไหมเดี๋ยวหาที่เสกวัว เสกตรงไหนวะ เห็นมีฟางด้วย
เนี่ยตรงเนี้ยพี่ไหมเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ย
ไหน
ไอ้ข้างรถผมอ่ะ
นี่เหรอ ตรงนี้ ไม่ได้เสกไม่ได้ ไว้ปาล์มเทขี้หกแล้วป่ะ ชิบหายละ นี่หกล้อเรานี่คือ ตักเดียวเต็ม
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เนี่ยผมลืมนึกว่าพี่ไม่มารถพ่วง
เอา ชึบนี่ โอ้ยอย่างเท่อย่างรอโคตรเท่ระเบิดระเบ้อเลยว่ะ ของเรา นี่เท่จริงเลย ถ้าปั๊มเนาะเท่มากเลย ขี้เต็มแล้วสงสัยขี้เต็มแล้วบีบแต่ เต็มยังปั๊ม
ไปเลยไปเลย
โอเค ไปกลับรถตรงไหนเนี่ยน่าจะวนรถได้อยู่
ไม่ วนออกได้เลย
อ๋อโอ้ยสวยเลย เต็มไหมตักเดียวเต็มไหม เต็มพอดี ไปครับผม
รถก็อยู่นิ่งๆนะแต่เสียงเปลี่ยนเกียร์ไป10 กว่ารอบแล้วผมได้ยินอะ
รถใคร
แล้วปีไหมอ่ะเนี่ย
เอาเหรอ <laughs> ต้องไปเปลี่ยนใหม่แล้วต้องไปเปลี่ยนเสียงใหม่ โอ้ขึ้นเนินไม่ไหวแล้ว รถไม่มีแรงเลย ไปยกหัวไอ้อันนั้นใส่ดีไหมนี่ อะไรนะ หัว FR หัวเมกาตอนเดียวก็ได้ โอ้โหทางตรงนี้ไม่ดีมากเลย
เปลี่ยนอย่างเดียวครับตอนนี้ รถหนักมากเลยพี่ไหม
ฮะ ดูรถพี่ซะก่อน
รถโคตรหนักเลย
โอ้ย ไปละ ถอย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  ขี่นี่มันก็หนักเหมือนกันนะ
แต่ หนักกว่าดินอีกนะ
ใช่ อู้ไปอย่างไวเลย ประเด็นคือเบรกนี่คือแบบดีด้วยนะคันนี้ ไอ้ปาล์มปิดไอ้
แต่ผมเบรกไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่
AI ใช่ไหม
แต่ทำไมไม่
ไม่พี่นึกว่าเองปิด
ไม่ได้ปิด อยู่ไหนแล้วพี่ไหม
เนี่ยกำลังเลี้ยวเข้าซอย เฮ้ยเบรกเบรก อ๋อเลี้ยวตรงนี้ โอ้รถขึ้นเนินไม่ไหวปาล์ม
มากับผมทางลำบากทั้งนั้นครับ
น่าจะมีงานสบายนะกันชนเรานี่สิงนู่นน่ะฝังดินไว้แล้ว
<laughs>
โอ้โคตรเท่เลยมุมนี้ ขออนุญาตแล้วกัน ตรงนี้
เหมือนกันครับ ไม่ได้อะ
โอ้ตรงนี้ โอ้โห ตรงนี้จมน้ำด้วยอ่ะ เอ้ยตรงนี้จมน้ำด้วยทุกคน เฮ้ยแล้วเราจะขึ้นได้หรือเปล่า ไปดีกว่า อุ้ยปาล์มขึ้นไม่ได้ตรงนี้ รอหลังฟรีเลย โอ้ยปาล์ม มีทีเด็ดก็ไม่บอกว่ะ อู้ มีโคลนด้วยตรงนี้ ไรวี่เวลเสียปลามากเลยตอนนี้ หายจ้อยเลยนะ คนก็หาย รถก็หาย ปาม
ฮะ
หายจ้อยเลย เองอ่ะ หายจ้อยเลย
ครับ <laughs>
เองอยู่ไหนนี่
ถึงแล้วเนี่ย
ใช่เหรอพี่จอดถ่ายรูปซับเพลินเลย เอ้ยนี่แหละนี่แหละโอ้ชอบเลยชอบเลย ตรงนี้แหละ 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 ฮึ มันเห็นรอยรถไอ้ปาล์มลัดทุ่งมาตรงนี้ ไอ้ตรงหอคอยอะไรนี่ ใช่ไหม อ้าวทางหายไอ้ปาล์ม เอ็งอยู่ไหนนี่
แล้วพี่ไม่ไปทำไมฝั่งนั้น อยู่ด้านหน้าเนี่ย
อ้าว ไม่ใช่เอ็งพี่
ด้านซ้ายเลี้ยวขวามา
ไม่ใช่พี่ก็เห็นไอ้นี่ไง เห็นรอยรถเอ็งมาเนาะ เราก็งงอ่ะเอ้า อุตส่าห์ขับตามรอยรถมานะนี่ มาทางนี้เหรอ เอาแล้วเองไปทางไหนวะเมื่อกี้ อ๋อเขาลัดทุ่งมา อ๋อเจอแล้วอ๋อมีสวนด้วยเว้ย เฮ้ยปาล์มรอบหน้าเรามาขุดดินตรงนี้ไหมน่าขุดไป
ฮะ
รอบหน้าเรามาขุดดินตรงนี้ดีกว่า เออยกดำครับยกดำนี่หกล้อเรา นี่เห็นไหม โอ้อย่างเท่เลย คัสซีเราเป็นไม้ด้วยนะไม้แบบท่อนใหญ่ คัสซีเรา
กันสีของพี่ไม่เป็นไม้อัดนะทุกคนนะ
ใช่ครับไม้อัด
ไม้กระดานอัดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ทิ้งเราอีกแล้ว เจอกันแป๊บเดียวทิ้งแล้ว
เสร็จแล้วครับ
นี่ตรงนี้คุ้นๆป่ะ
<laughs>
<laughs> โอ้โห โอเคไป
ไปครับทุกคน17 นาทีทำไมรู้สึกว่านานจังเลย